นะเอาละตัดลัดคอย่อเรื่องให้ท่านการตัดนิทานในท่านใจเนิน จาละในให้เห็นจางท่านผู้ฟังเพิ่นล้อสามเนวทำเวลาตรงเป้าจากสำเนาเข้าท้องเรื่องบ่ต้องใส่เวลาเปลืองโยมผู้ฟังสิอ่อนลาละอาเอาดอกอ่อนยัง ว้าวแต่บอนแจ้งแจ้งทะเลงภาคดอกภาษาตอนนี้เว้าบอนมัตตกุลทลีบาใหญ่มาจะเลื่อนได้เนวอยู่ต่อมาเลยเป็นไข่พร้อมเรื่องโลกดีสานได้รับความทรมานอาการเจ็บป่วยไข้ผู้ใดพอ จังสิเห็น บ่มีไผสิเลีกเว้นการเกิดแก่เจ็บตายยามเพิ่นเป็นรถคือโตสิบ่เป็นน้ำบานเนว ยามตัวเป็นคือไทยบ้านสิบ่เป็นเพราะไงถือผู้ใดจังสิพ่อดอกน้ำไก่สิพบพัน โลกสงสารกะว่าบุญนั้นสุขทุกคนเปคายดังเรือกลางทะเลถือกาแสโลมคืออื่นเนวไผว่าบืนกะนีมมมาการเป็นเจ็บป่วยถึงข้าวสวยโชคบ่สวยกะตายจอยดอกเจียมจม มมจากตายกะบ่ได้บ่ว่าแต่ไผไผอันโลกไผลายชนิดน้ำคณะบ่จักโหมเนว โลกเจ็บหัวโลกปวดท้องฝีน้องดอกไข่ปลาโลกเจ็บแข้งโลกเจ็บขาโลกปวดหัวและมืดหน้าตามัวดอกมืดมอง บ่ชนะสิคนขัวไรจริตของโลกาอโรคายาปาลามาราพาเพิ่นว่ามากะสวนไว้ ไผบ่มีลูกต้องเบียดเบียนกายทำร้ายทาสถือเป็นลาภขันยังยิ่งงานจริงแท้ว่าแน่นอน ยามเจ็บป่วยญาติพี่น้องก็เดือดร้อนมวลมิตรก็เฮ ฮอนไผกาสนละวนใจห่วงน้ำบ่มี